สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เฮียนะครับเฮียหนุ่มนักเทรดสายโหดนะครับก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูบ้านของเฮียนะที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับบ้านหลังนี้เฮียขายนะครับ เนี่ยเนี่ยเข้ามาเลยครับเข้ามาก็จะมีประตูรีโมทนะครับเนี่ยเฮียติดไว้ให้คุณแล้วนะเนี่ย เนื้อที่บ้านตรงนี้นะครับ เฉพาะเนื้อที่ดินเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกตารางวานะครับ บ้านนี้ก็จะเป็นสไตล์ contemporary สวยงามนะครับมีสนามหญ้าหน้าบ้านไว้ให้วิ่งเล่นกันนะครับ นี่นะฮะ กระเบื้องนี่เป็นแกรนิโต้นะครับ เข้าไปในบ้านเลยเนี่ยเฮียจะตกแต่งไว้คุณเรียบร้อยแล้วนะ ผ้าม่านก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นห้องรับแขกเฮียมีทีวีขนาด แปดสิบห้านิ้วนะครับเป็นซัมซุงนะครับแล้วก็มีแอร์ของฮิตาชิให้หนึ่งตัวนะครับนี่ทีวีเห็นไหมครับ เป็น คิว แอล อี ดี แปดสิบห้า นิ้วนะฮะประกันยังเหลือครับจากซัมซุงอีกห้าปีนะฮะ ตรงนี้เป็นโซฟาที่เอาไว้ดูหนังนะครับสบายนอนเลยนะฮะ แล้วมาดูความนุ่มของนี่นี่โซฟา <laughs> ผิวไหมล่ะอย่าทำตามนะครับ บ้านนี้ก็ยังมีกล้องวงจรปิดให้คุณด้วยนะครับ เป็นไง ทีนี้เดี๋ยวเฮียจะพาให้คุณไปดูเลยครับห้องครัวนะ เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันนะครับ ตรงนี้จะแยกเป็นห้องครัวนะครับนี่เห็นไหมมีเครื่องล้างจานให้คุณด้วยเห็นไหมครับนี่ มีให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับหนึ่งเครื่องนะฮะซึ่งไม่เคยใช้เลยเพราะใช้ไม่เป็นนะฮะ แล้วก็ยังมีนะครับฮูดดูดควันให้นะครับมีเตาให้แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็มีสะพานไฟด้วยเสร็จแล้วไปดูกันครับห้องนอนนะฮะตรงนี้จะมีสามห้องนอนนะ ไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันก่อนนะครับตรงนี้เป็นห้องเปล่าๆซึ่งไม่เคยใช้งานอะไรเลยนะฮะ เข้ามาเลยครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับมีผ้าม่านให้และมีแอร์ให้หนึ่งตัวครับสี่คูณสี่เมตรนะฮะ มีแอร์ฮิตาชิให้อีกหนึ่งตัวไม่เคยใช้งานเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมนะ กว้างขวางสะดวกสบายครับจะทำเป็นห้องนอนออฟฟิศก็ได้นะครับ เสร็จแล้วไปดูห้องนอนห้องที่สองครับที่เฮียใช้ทำงานอยู่นะครับ จะพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ นี่ฮะห้องนี้ก็ขนาดเท่ากันนะครับสี่คูณสี่ครับมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีทีวีนี่เลยครับเป็น แอล อี ดี จอโค้งนะครับเป็นจอโค้งเฮียชอบจอโค้งนะ ขนาดเจ็ดสิบห้านิ้วนะครับไม่แน่ใจหกสิบห้าหรือเจ็ดสิบห้านิ้วนะ ตรงเนี้ยเฮียไว้ใช้ทำงานเป็นห้องสตูดิโอนะครับนี่ไงสวยงามกว้างขวางกันเลยทีเดียวครับ อากาศดีครับไปแล้วไปดูห้องน้ำกันฮะ บ้านนี้มีสองห้องน้ำนะครับนี่นี่คือห้องน้ำที่หนึ่งนะฮะก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นโตชิบ้าให้ มีซิงค์ล้างหน้าอ่างล้างหน้าให้นะครับมีโซนอาบให้โซนแห้งโซนเปียกนะครับ มาดูห้อง master bedroom กันนะครับห้องนี้ขนาดห้าคูณห้าเมตรมีห้องน้ำในตัวนะ นี่นะครับขนาดห้าคูณห้าเมตรนะครับมีตู้เสื้อผ้าให้คุณสองตู้ให้มีนะครับมีแอร์ให้หนึ่งตัวด้วยตรงนี้นะครับของฮิตาชินะครับ นี่ไงมีผ้าม่านให้ครบเลยสุดยอดไปเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ในตัวห้องนอนเลยนะครับ กระเบื้องข้างหลังนะกันกันลื่นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะลื่นหัวจะแตกแต่อย่างใดนะ พิกัดนะครับห่างจากแม่โจ้เพียง ห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสายุริคอมเพล็กซ์ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม สนามบินเชียงใหม่ สามสิบสาม กิโลเมตรครับ เซ็นทรัลเฟสติวัล สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับผมมีเท่านี้เลยฮะโฉนดพร้อมโอนนะครับ ใครสนใจก็ราคา สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ ติดต่อมาได้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม มาเลยครับ